ตำรวจค้านประกันแอมมือวางยาพิษเหตุโยงอีกเก้าคดีมีอดีตสามีเป็นตำรวจหวั่นข่มขู่พยาน ทำลายหลักฐาน สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกเมษายนที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกพนักงานสอบสวนกกห้าบกปได้ควบคุมตัว นางสรารัตน์หรือแอมรังสิวุฒาพรอายุสามสิบหกปีเท้าแชร์ในจังหวัดกาญจนบุรีผู้ต้องหาคดีวางยาฆ่าผู้อื่นมายื่นคำร้องขออำนาจศาลฝากขังครั้งแรกเป็นเวลาสิบสองวัน พนักงานสอบสวนระบุพฤติการสรุปว่าก่อนเกิดเหตุนางสรารัตน์หรือแอมผู้ต้องหาออกอุบายนัดหมายให้นางสาวสิริพรขันวงหรือก้อยผู้ตายไปพบที่หมู่บ้านเพื่อจะพาผู้ตายไปฆ่าแล้วฆ่าเอาทรัพย์สินโดยวันต่อมา สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ตายได้ขับรถยนต์โตโยต้ายาริสสีขาวทะเบียนกนสองสามสี่ศูนย์กาญจนบุรีออกจากบ้านของตนเองที่จังหวัดกาญจนบุรีมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านพฤกษาการหนึ่งจังหวัดนครปฐมเมื่อมาถึงหมู่บ้านผู้ตายได้นำรถยนต์มาจอดไว้แล้วเดินขึ้นรถยนต์โตโยต้าวีออสสีบรอนซ์ทะเบียนกตเก้าห้าสามสองนครปฐมโดยมีผู้ต้องหาเป็นคนขับ จากนั้นผู้ต้องหาได้ขับรถออกจากหมู่บ้านไปกับผู้ตายระหว่างที่ผู้ตายและผู้ต้องหาอยู่ในรถผู้ต้องหาได้นำสารพิษไซยาไนด์ใส่ในอาหารหรือเครื่องดื่มให้ผู้ตายบริโภคโดยมีเจตนาฆ่าในวันเดียวกันเวลา เก้านาฬิกาผู้ต้องหาและผู้ตายขับรถยนต์มาถึงบริเวณศาลาประชาคมริมแม่น้ำแม่กลองอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีและได้จอดรถบริเวณนั้นโดยผู้ตายเดินลงบันไดเพื่อไปปล่อยปลาส่วนผู้ต้องหาไม่ได้เดินตามมาด้วยหลังจากที่ผู้ตายปล่อยปลาได้สักพักขณะกำลังเดินขึ้นบันไดก็หมดสติล้มลงเมื่อผู้ต้องหาเห็นว่าผู้ตายกำลังหมดสติจึงเดินลงบันไดไปจากนั้นก็เดินกลับขึ้นมาเพียงคนเดียวโดยไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือผู้ตายซึ่งกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ โดยภายในมือของผู้ต้องหาได้เอาโทรศัพท์มือถือของผู้ตายบางส่วนมาด้วยหลายเครื่องแล้วขับรถยนต์ออกจากที่เกิดเหตุไปปล่อยให้ผู้ตายนอนหมดสติอยู่ในที่เกิดเหตุโดยที่ผู้ต้องหาไม่ได้ให้ความช่วยเหลือใดๆจนผู้ตายถึงแก่ความตายในเวลาต่อมา จากการสืบสวนทราบว่าหลังจากเกิดเหตุวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ต้องหาได้นำถุงดำซึ่งภายในมีกระปุกใส่โพแทสเซียมไซยาไนด์สารพิษพร้อมกับสิ่งของอื่นๆกรอบป้ายทะเบียนบัตร เอ ที เอ็ม และเอกสารการเสียชีวิตของนายสุทธิศักดิ์หรือแด้ภูลขวัญแฟนของผู้ต้องหาที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในท้องที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีโดยผู้ต้องหานำถุงดำไปฝากไว้กับผู้อื่นเพื่อให้เอาไปซุกซ่อนและเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตรวจยึดไซยาไนด์และของอื่นๆได้ในเวลาต่อมา จากการตรวจสอบสารคัดหลั่งจากศพของนางสาวสิริพรผู้ตายโดยกลุ่มงานพิษวิทยาสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจพบสารไซยาไนด์ในเลือดปริมาณที่เป็นสาเหตุให้ผู้ตายถึงแก่ความตายได้เชื่อว่าผู้ต้องหาเป็นผู้นำสารพิษไซยาไนด์ใส่ในอาหารให้ผู้ตายบริโภคช่วงเวลาที่ผู้ต้องหาอยู่กับผู้ตาย ต่อมา ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มารดาผู้ตายได้ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน กกห้า บกป เพื่อให้ดำเนินคดีผู้ต้องหาในความผิดฐานฆ่าผู้อื่น พนักงานสอบสวนจึงรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลอาญาอนุมัติหมายจับที่ หนึ่งสองแปดห้า ทับ สองห้าหกหก ลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบเก้า วงเล็บสี่ ติดตามจับกุมผู้ต้องหาไว้ได้ที่อาคารรัฐประศาสนภักดีอาคาร บี ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะชั้นสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ทั้งนี้พนักงานสอบสวนจะต้องสอบปากคำเพิ่มเติมอีก สิบ ปาก รอผลการตรวจพิสูจน์ของกลาง รอผลการตรวจชันสูตรพลิกศพ รอผลการตรวจพิมพ์ลายนิ้วมือ และประวัติผู้ต้องโทษของผู้ต้องหา จึงขอฝากขังไว้เป็นเวลา สิบสอง วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึง เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหา เนื่องจากผู้ต้องหามีอดีตสามีเป็นข้าราชการตำรวจเกรงว่าจะไปข่มขู่พยานและยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน ทั้งหลังเกิดเหตุผู้ต้องหาไปรื้อค้นบ้านพักของนายทิติพงศ์ตนายพันธ์เพื่อค้นหาพยานหลักฐานสำคัญไปทำลาย ประกอบกับมีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดกับผู้ต้องหาเสียชีวิตในลักษณะเดียวกับพฤติการในคดีนี้อีก เก้า ราย แต่ละคดีมีอัตราโทษสูง หากผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวอาจจะหลบหนี ยากแก่การติดตามตัวมาดำเนินคดีในภายหลัง และอาจไปยุ่งเหยิงทำลายพยานหลักฐานในคดีนี้ และคดีอื่นที่อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ศาลพิจารณาคำร้องและสอบถามผู้ต้องหาแล้ว ไม่คัดค้านจึงอนุญาตให้ฝากขังได้ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์